นี่คือปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พุทธสถานแห่งลัทธิมหายานอันยิ่งใหญ่แห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 หรือเมื่อราว 1,000 ปีมาแล้ว ความกว้างใหญ่ ความสวยงาม และความลงตัวในการออกแบบ ทำให้ปราสาทพิมายเป็นที่ประจักษ์ถึงแรงศรัทธาของผู้คนในยุคโบราณที่ร่วมกันสร้างจักรวาลจำลองแห่งนี้ขึ้นเพื่อประดับไว้บนโลกมนุษย์ วิมายหรือวิมายปุระอันหมายถึงเมืองพิมายจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน นามนี้มีปรากฏอยู่ในจารึกโบราณหลายหลักที่พบทั้งในดินแดนประเทศไทยและกัมพูชา